สวัสดีค่ะเลนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเลจะมาแต่งหน้าลุคนี้ให้ดูนะคะ เป็นลุคกันตายของเลเลยคือแบบว่าเลมีลุคเดียว <laughs> คือแบบขี้เกียจขี้เกียจมีหลายๆลุคนะคะ เป็นลุคแบบง่ายๆเนาะเรามาดูกันเลยว่าเลแต่งยังไงนะคะ
ขั้นแรกนะคะเลก็จะทารองพื้นก่อน
อันนี้เลก็ใช้ของ JOVINA นะคะ อันนี้เลทาแล้วเพราะว่าคือ JOVINA มันก็ปกปิดได้ดีระดับหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เลเป็นสิวนะคะ เออเลก็จะทารองพื้นก่อนทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันก็จะยังจะมีรอยสิวรอยแดงอะไรอย่างนี้อยู่ เลก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ทาทับอีกทีนึง เพราะว่ามันแบบมันต้องการความปกปิดจริงๆ ตอนนี้มันเป็นสิวนะคะ ก็แต้มลงไป ทั้งหน้า ใช้กับฟองน้ำเหมือนกันนะคะ มันก็จะปกปิดได้อีก นิดนึง มันก็หนานะ มันก็หนักหน้า แต่ว่าก็ต้องทนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เลยเป็นสิวรักษาสิวอยู่ มีรอยสิว แล้วก็มีสิวขึ้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะบอกว่าก่อนทารองพื้นอะเลยไม่ได้ทาครีมหรือว่าครีมบำรุงหรือว่าครีมกันแดดอะไรเลยนะ เพราะว่าทาไม่ได้ค่ะ ก็เลยเลือกรองพื้นที่มันมีแบบ เอส พี เอฟ ผสม เกลี่ยไปให้ทั่วหน้า โอเค เสร็จแล้ว เลยก็จะเขียนคิ้ว เลยก็จะใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ ใช้กับแปรง คือจะบอกว่าแปรงอะแบบไม่รู้ว่า คือเลยไม่เห็นความต่างระหว่างแบบถูกกับแพงอะดังนั้น อุ้ยเปื้อน ดังนั้นคือแบบว่าไม่รู้จะแนะนำยังไงดี ก็ใช้ไปเถอะอันไหนก็ได้ ถ้าใครแบบว่างบน้อยหอยน้อยก็ ซื้อแปรงอะไรก็ได้ค่ะ มันใช้ได้หมดแหละ
มันขึ้นอยู่กับ skill มากกว่า ก็เลือกสีให้มันเข้ากับสีผมนะคะ ตอนนี้เลยผมดำเลยก็จะใช้สีแบบเข้มนิดนึง เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าปกติอะเวลาที่เลยทำสีผมอะเลยก็จะตามด้วยปัดมาสคาร่าคิ้วเนาะ แต่ว่าทีเนี้ยอันเนี้ยเลยผมดำใช่ไหมก็ไม่ปัดนะคะ แต่ว่าเลยจะปัดแบบใช้เอ่อเป็นแบบเจลแทน เพราะว่าเลยชอบให้มันตั้งๆอะ เลยก็จะปัดก่อนเลย เพราะว่า มันจะได้แห้งไวๆอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือปัดให้มันตั้ง
เสร็จแล้วเลยก็จะทาแป้งนะคะ แป้งอ่ะ ก็คือเลือกเป็นแป้งที่แบบว่า คือรองพื้นมันหนักแล้วใช่ไหมเราก็เลือกแป้งที่มันแบบโปร่งแสง อันนี้เลยใช้อันเนี้ย จริงๆคือไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันเป็นฝุ่น ช่วงนี้แบบแพ้แพ้ง่ายก็เลย แต่มันต้องใช้ให้หมดนะคะ มันเราประหยัดค่ะ ใช้แป้งฝุ่นอัดแข็งก็ได้นะคะ ที่มันแบบโปร่งแสงเหมือนกัน ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องใช้กับแปรงเนาะ ถ้าเป็นแบบแป้งฝุ่นอัดแข็งก็แปรงก็ได้หรือว่าพับก็ได้ แป้งอันนี้เอาไว้เซ็ตรองพื้นไม่มีสี ก็ทาคอด้วย จะได้หน้าไม่ลอย แต่ตอนนี้ลอยมาก
เพราะว่าใช้รองพื้นผิดเบอร์
เสร็จแล้วนะคะ เลก็จะ อันนี้ก่อน คือเลเป็นคนปากแห้งนะคะ เลก็จะต้องทาลิปบาล์มมาไว้ก่อน แบบให้มันซึมเข้าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะทาทาลิปสติกอะ เออ ลิปบาล์มนะคะ มันจะได้แบบชุ่มชื้น ก่อนที่เราจะลงลิปจริง เพราะว่าเป็นคนแบบชะนีปากแห้งอะค่ะ ไม่ค่อยดื่มน้ำ โอเค ทาเสร็จก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้วเลก็จะตามด้วยแต่งตานะคะ โทนส่วนใหญ่ที่เลใช้เลก็จะใช้โทนแบบ สีแบบอย่างเงี้ยค่ะ สีน้ำตาล สีแบบนูดๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เริ่มจากสีที่เป็นแบบอ่อนๆก่อน เลจะใช้อันนี้ ไม่ได้ยุ่งยาก คือแบบว่า ใช้แค่แบบสองสามสีแล้วก็ทำแบบไวๆด้วย ใช้กับแปรง ทาไปให้ทั่วเปลือกตานะคะ สีแรก แล้วเลก็จะทาลงมาตรงนี้ด้วย ใต้ตา เนาะ เหมือนกัน ทั้งสองข้าง ไม่ได้ใช้เบสตานะคะ เพราะว่า เป็นคนแบบหน้ามันอยู่แล้ว มันมีน้ำมันบนหน้าอยู่แล้วอะ
ก็เลยไม่ได้ใช้ แล้วก็ไม่ได้แบบแต่งให้มันเป็นแบบ professional อะไรขนาดนั้น โอเค มันก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเลยก็จะใช้สีที่มัน เข้มๆแบบอย่างเงี้ยนะคะ เอาไว้ ขัดเบ้า ใช้กับแปรงแบบ
แปรงขัดเบ้าแต่อันนี้มันไม่ใช่นะคะ แต่ว่ามันก็ใช้ได้เพราะว่า เราไม่มีไงมันหาย แปรงขัดเบ้า ทำแบบนี้ตามันจะดูแบบดูลึกดูโตอะไรแบบนี้ค่ะ สีที่เข้มกว่า ทาบริเวณตรงเนี้ย ตรงแบบชั้นตา ตรงหางตาตรงนี้นะคะ
โอเค เสร็จแล้วเลยก็จะใช้สีที่มันเอ่อ สว่างสว่าง ทาแบบทาไปทีนึงให้มันแบบมีความ ชาย ทาไปตรงตรงกลางนะคะ
มันจะเป็นแบบ glitter shimmer จะได้ดูแบบสดใสสดใสหน่อย
เพราะว่าขอบตาทุกวันนี้ก็เป็นหมีแพนด้าอยู่แล้ว เสร็จแล้วนะคะ เลก็จะกรีดอายไลเนอร์
เป็นแบบเจลนะคะ กรีดยังไงก็ได้ แต่ไม่ชอบให้หางมันยกขึ้นมา
ตรงหางเลยก็จะกรีดให้มันแบบ ยกขึ้นไปแบบนี้นะคะ
ใช้เป็นแบบ waterproof นะคะ กันน้ำ
สีดำส่วนใหญ่จะใช้สีดำ แต่ถ้าใครแบบอยากแบบ soft ๆไม่อยากหน้าดุก็สีน้ำตาลก็ได้
โอเค มันก็จะประมาณนี้ คือเลกรีดแค่หาง เพราะว่าเดี๋ยวเลจะ เอาอีก แบบหนึ่งเขียนข้างในขอบตา
โตจนป่านนี้ก็คือยังกรีดอายไลเนอร์ไม่เคยเท่ากันเลย <laughs> ตอนเด็กๆอ่ะชอบแบบว่าแต่งหน้าให้เพื่อนตั้งแต่อายุสิบสามคือถามว่าแต่งเป็นหรอเปล่าแต่งมั่วแล้วเพื่อนก็คือแบบนั่งนิ่งๆให้แต่ง จนแบบอยู่มหาลัยก็ยังเป็นอย่างนั้นนะคะคือแต่งหน้าให้เพื่อนมหาลัยคือแบบชอบนะ
ดัดขนตานะคะ เลก็จะใช้อันนี้ ของ SHISEIDO เพราะว่าเลรู้สึกว่ามันดีกว่าของชูอะของชูมันแคบ ตรงเนี้ยมันแคบ
ก็ดัดไปนะคะ คือเลเป็นคนขนตายาว แต่มันไม่งอนเลย มันทิ่มลงอะ คือบางคนแบบไม่ต้องดัดเลยอะ อิจฉาอะ แล้วคือแบบว่าเคยไปต่างประเทศแล้วแบบไปต่อขนตา คือทุกคนรู้ไหมทำไม มันหลุดแล้วมันแบบพาขนตาจริงๆเราหลุดไปด้วยอะโอ้โหแบบ เฟล แล้วคือขนตาเป็นคือขนบนร่างกายทุกทุกขนอะมันยาวเร็วหมดเลยยกเว้นขนตา ขออภัย คือที่บอกว่าสวยๆก็คือแต่งหน้า ถ้าหน้าสดก็คือหน้า H มาก H E R E หน้าเหี้ยมากนะคะ ก็ดัดไป เห็นไหมมันก็จะงอน ทีเนี้ยพอดัดเสร็จนะคะ คือถ้าสมมติว่าแบบ everyday look เฉยๆอะเลยก็จะแค่ดัดแล้วก็จะปัดปัดมาสคาร่าเนาะ แต่ทีเนี้ยวันนี้เลยมาเที่ยวใช่ไหมเลยก็จะติดขนตา ดังนั้นก็คือจะไม่ปัดมาสคาร่าเพราะว่าเวลาเราปัดอะค่ะมันจะแบบ คือเวลาระหว่างวันอะมันจะเป็นแพนด้าถูกไหม ไม่ว่ามันจะดีแค่ไหน มันก็เป็นอยู่ดี แล้วก็พอเสร็จแล้วนะคะ เลยก็จะใช้ อายไลเนอร์เขียนข้างในเขาเรียกอะไรนะ inliner เหรอ นั่นแหละแต่จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะเพราะว่าสีดำมันจะดูแบบหน้าดุไป เลก็จะใช้แบบ เขียนข้างในตรงนี้นะคะ
ก็ทำเหมือนกันนะคะทั้งสองข้าง จะมีใครทำไม่เหมือนกันไหมล่ะ
ต่อไปนะคะเลก็จะติดขนตา
เลก็จะเลือกขนตาที่แบบว่าออกแนวแบบบางๆธรรมชาตินิดนึงคือคือแล้วแต่แล้วแล้วแต่วันแล้วแต่แบบแล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่ว่าจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่จะใช้บางๆแล้วก็ใช้กาวติดขนตาแบบเลยังใช้อันนี้อยู่เลยอะที่เขาเรียกว่ากาวติดขนตาพริตตี้อะ ยี่สิบบาทยังยังเป็น the best ในใจอยู่เลยนะจริงๆสำหรับคนที่ติดขนตานะคะ ไม่รู้อะ อันอื่นคือเคยลองแล้วมันก็แบบหลุดนะคะ มันจะเป็นสีขาวๆมันจะเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยแต่พอเวลาติดลงไปอะมันก็จะหายไปเอง
ใช้ที่หนีบจัด เสร็จแล้ว ถ้าติดขนตาแบบนี้เลก็จะไม่ปัดมาสคาร่านะคะ เพราะว่ายังไงมันก็ โบ๊ะบะไปหมดแล้ว เดี๋ยวมันจะ เวอร์ไป แต่ถ้าไม่ติดก็ต้องปัดมาสคาร่าก็สำคัญนะคะ แบบ คือบางคนไม่ติดก็สวยแล้วแบบว่า ปัดขนตาแบบงอนๆอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อนเลยอะ มันก็สะพรึงแล้วอะ
เห็นไหมมันก็จะดูแบบ
มีอะไรขึ้นมา <laughs> มีอะไร เสร็จปุ๊บเลยก็จะเอาไอ้ที่เขียนไอ้ inliner ค่ะเขียนข้างล่างด้วยขอบข้างล่างเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเลยจะบอกว่าเลยไม่มีขนตาล่างคือไม่รู้ใครเป็นมั่งอะแต่เลยไม่มีอะขนตาล่างไม่มีเลยอะมีแต่ว่ามันบางโคตรคือแบบว่าเป็นไปได้ไงอะ แบบญาติหรือว่าคนใกล้ตัวเพื่อนสนิทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยขนดกดำทุกคน <laughs> ขนตาล่างแบบดกดำทุกคนเลยอะ มีใครรู้ไหมว่าต้องทำยังไงพูดจริงๆนะเนี่ย เศร้ามากอะ เลยก็จะเขียนไปข้างล่างตรงนี้นะคะครึ่งหนึ่งเขียนครึ่งเดียว ต้องหางตา
ต้องขอบตาล่างนะคะ
แล้วก็จะมาแบบว่า มา contour หน้าก่อน จะใช้อันนี้วันนี้ใช้อันนี้นะคะ ก็จะใช้กับแปรง แปรงที่เป็นหัวแบบปาด อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะง่ายดี ชอบมากขั้นตอนเนี้ย <laughs> ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าหน้าหน้าใหญ่หน้าอ้วน มันจะทำให้กรอบหน้าชัดเวลาถ่ายรูปเวลาแบบแสงตกกระทบอะไรเงี้ยหน้ามันจะดูแบบเหมือนเป็นคนหน้าเดฟเหมือนเป็นคนแบบหน้าเล็กแต่เปล่า
contour ปาไปครึ่งชั่วโมง
แก้มแก้มเยอะ ตรงหน้าผาก อือฮึ ก็จะได้ไม่ดูแบบ ขาววอกอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ต่อไปนะคะเลก็จะ
เอ่อ เนี่ยเหลาดั้งใช้เหมือนกันใช้เหมือนกันแต่ว่าแปรงลักษณะที่เป็นแบบ พุ่มๆอะค่ะ มาแบบว่างัดดั้งขึ้นมาดั้งอันน้อยนิดของเรา มันช่วยจริงๆนะ
อย่างเงี้ยค่ะ บางคนที่โด่งอยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้องทำก็ได้ อาจจะแค่ไฮไลท์ตรงกลางอย่างเดียวก็ได้แต่แบบ เลยอยากให้มันโด่งขึ้นมาหน่อยอะ ทาปากนะคะ เอ่อทาปากก็คือเลจะใช้แบบนี้เพราะว่าเป็นคนปากแบบดูดิปากแห้งปากแบบ
เป็นชะนีปากแห้งอะเลยใช้แบบลิปอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบแท่งๆบิดๆขึ้นมาไม่ได้เลยต้องใช้แบบนี้ นะคะที่เราทาไว้ ไอลิปมันอะมันก็แห้งพอดี มันก็จะทาง่ายนะ ทำไมมันดูแดงจังอะในเนี้ยคือแสงมันแบบส่องตรงหัวเลยพอดีเลยมันก็เลยแบบว่าไบรท์มากเลยอะ
ทาปากเสร็จแล้วนะคะ เลก็จะใช้ลิปสติกเป็นสีเดียวกับที่ทาปากนั่นแหละค่ะ เอามาทาแก้มนะคะ เพราะว่าเวลาเลไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องพกหลายๆอันนะคะ เสร็จแล้วเลก็จะใช้มือแถบๆๆลงไปบนหน้าแบบนี้เลย ทำแบบนี้นะคะก็จะหมดปัญหาเรื่องแก้มกับปากเป็นคนละสีนะคะ เพราะว่าเลจะชอบให้สีแก้มกับสีปากเป็นสีเดียวกันนั่นเองนะคะ แล้วสาวๆรู้ไหมว่าใช้แบบนี้มันติดทนนานด้วยนะคะ มันอยู่ได้ทั้งวันเลย จากนั้นนะคะเลก็จะทาลิปกลอสทับค่ะ ทาทับลงไปนะคะบนลิปสติกที่เราทาไว้ เสร็จแล้วนะคะก็จะตามด้วยไฮไลท์ค่ะ เลจะใช้ไฮไลท์ของ BECCA นะคะ ก็จะใช้คู่กับแปรง เลจะไฮไลท์บริเวณ T-zone นะคะ บริเวณที่น่าจะโดนแสง หน้าผาก สันจมูก โหนกคิ้วนะคะ แล้วก็คาง แล้วก็ไฮไลท์ไปนะคะ จากนั้นนะคะ เลก็จะเอาไฮไลท์อันเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ มาทาทับที่ปากนะคะ เพราะว่าเลอยากให้ปากดูอิ่ม ดูฉ่ำฟูเหมือนสาวเกาหลีนะคะ เลก็จะเอาไฮไลท์เนี่ยนะคะ มาทาทับลงไป มันก็จะเหมือนสาวสุขภาพดีนะคะ ดื่มน้ำเยอะ <laughs>
เลยก็จะแบบว่าไฮไลท์ตรงเนี้ย ตรงหัว ตากับตรงเนี้ย ให้มันแบบว่า ตาดูแบบ ดูโต ใต้ตาแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ ตรงหัวตาเนาะ แล้วเลก็จะใช้ ไอที่เป็นไฮไลท์แบบแท่งๆอย่างนี้นะคะ แท่งเล็กๆอะค่ะ เอามาทาตรงข้างใน
อือฮึ แล้วก็จะ ทาหัวตา หน่อยๆ โอเค เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากได้แบบตาคมๆกว่านี้อีกก็ แบบตรงหัวตา อันนี้คืออายไลเนอร์ใช่ไหมคะ แบบเจลเนาะ ตรงหัวตาเห็นไหม คือถ้าอยากแบบตาโตตาคมอะไรเงี้ย ก็กรีดเพิ่มได้ให้มันเป็นเหมือน จิกเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนตาเหี่ยวอะ
โอเค
ก็เสร็จจริงๆแล้วนะคะ เป็นไงคะทุกคน
ถ้าใครที่ไม่ได้ชอบสีแบบสไตล์แบบ เออไม่ได้ชอบสีโทนนี้ก็ ก็เปลี่ยนเป็นสีชมพู สีส้ม อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ให้มันแบบสดใสสดใสตาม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 บุคลิกของเราตามที่เราถนัดตามที่เราชอบเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเลก็ไปแต่งตัวก่อนนะ เสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะทุกคนชอบไหมคะ ก็แต่งตามกันได้นะคะ มันก็ไม่ได้ยากเนาะ แล้วก็ เลก็แต่งแบบมั่วๆเหมือนกัน แต่ก็ใช้เซนส์ผู้หญิงจะมีเซนส์ในการแบบเรื่องความสวยความงามอะไรอย่างนี้เนาะนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย